ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย แถลงนโยบายด้านความปลอดภัยจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมใช้เทคโนโลยีช่วยเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงตั้งเป้าเห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน 1 ปี ที่พรรคเพื่อไทยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลข 9 พรรคเพื่อไทยแถลงนโยบายลดปัญหาอาชญากรรมอัคคีภัยและยาเสพติดเพื่อคนกทมว่าตนตั้งเป้าหมายในการลดคดีอาชญากรรมทุกประเภทให้ได้ 20% ในปีแรก ลดอาชญากรรมนักท่องเที่ยวต่างชาติ คดีเด็ก สตรีและคนชรา 50% ลดพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด 30% ลดจำนวนผู้เสพยาเสพติด 50% และลดความสูญเสียจากอัคคีภัย 50% นอกจากนี้จะแก้ปัญหาการทำงานของกทม.ที่มีการแยกส่วนกันอยู่ ซึ่งทำให้ขาดความต่อเนื่องและแก้ปัญหาได้ล่าช้า โดยตนจะไม่แยกส่วนการทำงาน ถ้ามีส่วนที่ต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่น จะต้องทำงานร่วมกัน สำหรับการป้องกันด้านอาชญากรรม จะมีการตั้งศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยกรุงเทพมหานครทุกพื้นที่ 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการประสานเชื่อมโยงภาพจากระบบกล้อง CCTV ของกทม.ตำรวจและหน่วยงานภาครัฐทุกระบบเข้าด้วยกัน รวมทั้งเชื่อมโยงระบบ CCTV ระบบความปลอดภัยจากอาคารสูง หมู่บ้านและคอนโดมิเนียมทั่วกรุงเทพมหานคร จะใช้ระบบแอปพลิเคชันที่สามารถบอกรูปพรรณสันฐานของคนในกล้องได้ จากทุกจุดว่าเหมือนคนที่ถูกหมายเรียกหรือไม่ นอกจากนี้จะมีการจัดทำแผนที่แสดงตำแหน่งอาชญากรรมทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อให้เข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุได้รวดเร็ว และเก็บข้อมูลสถิติอาชญากรรมเพื่อวางแผนดูแลความปลอดภัยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐได้อย่างไร้รอยต่อ เพิ่มอาสาสมัครเฝ้าระวังความปลอดภัย 100,000 คน โดยให้คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง แท็กซี่และประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม พร้อมทั้งจะนำงบประมาณของกทม.ให้กับกองบัญชาการตำรวจนครบาลในการเพิ่มจำนวนตำรวจสายตรวจ รวมถึงติดตั้ง GPS บนรถสาธารณะทุกคันด้วยงบของกทม.เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร พลตำรวจเอกพงศพัฒน์กล่าวอีกว่าสำหรับด้านอัคคีภัยจะเพิ่มจำนวนสถานีดับเพลิงให้ครอบคลุมเขตชุมชนและตึกสูง เพิ่มบุคลากรรถดับเพลิงและอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสม ส่วนด้านยาเสพติดจะสนับสนุนการขยายโครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนให้ครบทุกชุมชนที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด ให้โรงเรียนในกทม.ทุกแห่งเป็นโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดอย่างสิ้นเชิง พร้อมปรับปรุงสภาพแวดล้อมในชุมชนเสี่ยงให้มีลานกีฬาหรือลานกิจกรรมสำหรับเยาวชน รวมถึงให้โรงพยาบาลในสังกัดกทม.ทุกแห่งเป็นศูนย์ฟื้นฟูและบำบัดผู้เสพยาเสพติดฟรี เพื่อให้ได้บำบัดรักษาอาการบริเวณใกล้บ้านได้
สิ่งที่ผมเองและพรรคเพื่อไทย มีความปรารถนาสูงสุด ก็คือความสุขของพี่น้องประชาชน เราไม่สามารถ ที่จะปล่อยให้ความสูญเสียอันเกิดจากเหตุอาชญากรรม อันเกิดจากเรื่องของยาเสพติดหรือแม้กระทั่งภัยพิบัติและอัคคีภัย เราไม่สามารถปล่อยให้เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้โดยเราไม่ได้เฝ้าระวังอย่างเพียงพอ วันนี้เรารู้แล้ว ว่าเราจะเฝ้าระวังอย่างไร เราจะตั้งศูนย์เฝ้าระวังดูแลอย่างไร เราจะทำตามนั้น เราจะไม่ให้พี่น้องประชาชนต้องผิดหวังหรือกังวลใจ เพราะฉะนั้น ที่ผมขออาสา ว่าจะคืนความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนนั้นผมจะทำทันทีเริ่มต้นด้วยศูนย์เฝ้าระวังอาชญากรรม แล้วการทำงานของศูนย์นี้แน่นอนครับยุทธศาสตร์เราไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือการทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ ผมหวังว่าพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครจะมีความปลอดภัยมากขึ้น จะมีความรู้สึกกังวลใจน้อยลงและทุกคนจะมีรอยยิ้มกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบพระคุณครับ